Action
สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกมนะครับในเซิร์ฟ Minecraft mc-cosmo.net นั่นเองนะเป็น
มินิเกม
part แรกเลยนะที่เล่นมินิเกม เรื่อง The Lab นะครับผม
The Lab
แล้วก็ใช้ผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะรู้ยังยังไม่รู้หรอก อ่าเนี่ยฮะชื่อเป็น ผมชื่อว่า Mister Rich Gaming เห็นไหมฮะ เลยาสิ เห็นไหมฮะ Mister Rich Gaming นะผมใช้ชื่อนี้จะและจะใช้อีกตลอดไปนะครับผม จนกว่าจะกลายเป็นควยล็อกเกอร์เอ้ย จบเลย อ่ะวันนี้จะมาเล่น The Lab กันนะขอโทษที่พูดคำหยาบออกไปนะไป แม็กมิโคร แบ็คโคแบ็คโคโลตัสเอ้ย ก็อาจจะแบบตลกตลกกันไปนิดนึงอ่ะเนี่ย นะ The Lab เล่นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เห็นเล่น
เดี๋ยวผมสอนเล่นนะครับ
เล่นเมื่อกี้เดี๋ยวเล่น
มันจะมีสุ่มอยู่สามเกม เกมหนึ่ง เกมสอง เกมสาม แล้วเราก็ต้องอ่าน ลักษณะเกมให้ดีว่าเกมมันเป็นยังไง
แล้วเราก็เล่นตามเกมที่มีคนเลือกให้นะผม นี่คือเกมที่พวกเราต้องรอนะว่าจะเล่นยังไงอ่ะมาแล้ว
เนี่ย
อ่ะมาเริ่มแล้วนะครับผม ดูกันว่าผมจะเล่นได้ขนาดไหน
ลิศต้องดูลิศต้องปล่อย อันนี้ เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวขอลองเล่น
ลิศจะพึ่ง โอ้ Electric Formation ไฟต่อสู้
ไฟมีไฟด้วยนะครับผม บิวอัสโนแมน
ลิศต้องทำแบบนี้ตอนที่เพลงมา
นี่โอ้ย
โอ้ยขอโทษนะครับ
มาดีมาเราขอเล่นหน่อย
ลิศต้องทำแบบนี้ตอนที่เดี๋ยวเรา
มาอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้
Electric Form ครับ
ขอโทษนะครับเมื่อกี้ใครรบกวนบ้านบ้านแตกหรือโดนด่าก็ช่างมันนะฮะขอโทษด้วย นะครับผม
หนึ่ง
โอ้ยอันแรกคืออะไรนะ
สอง ขยับ Electric Floor อย่า มันเป็นพื้นไฟฟ้า
ไฟฟ้าวิ่งสู่ฟัสซัดสู่ฟิงซิงฟัสซัดฟิงซิงฟัสกระโดดได้กระโดดเลยกระโดดได้ทุกวัน กระโดดได้กระโดดดีโดดทุกวันวิ่ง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 หลบ <laughs> เฮ้ยอย่า พลังไฟฟ้าแรงขึ้น
อย่าเหลียบสีแดงดิครับพี่
ไม่ผมตายแล้วนะผม เขาให้ด้วย
skip ไม่เป็นอีก เรา skip ไม่เป็นนะครับ
เออ
เราไม่มีโปรแกรม
ครับผม เออ เอ้ยเสียง ตายอย่างอนาถ เออเหมือนอ่ะบินให้ดูนะบอกว่ามินิเกมที่เล่นอย่างนี้นะ อ่ะ ล่ามันบอกอ้าอะไรวะ
อ้าวเตะปา
เนี่ยคนนี้ยังเหลือรอดไอ้กี่คนวะเนี่ย
สอง
สองคนสุดท้ายอ่ะ
แอนเย่
ไอ้ยะ เย้มีคนชนะแล้วนะผมอยู่ที่แบบ
เลดเลดมาถือเถอะต่อไปเกมต่อไปเดี๋ยวเลย
เอ้ยอยากเล่นไฟอ่ะเดี๋ยวขอเล่นสักอาสามอันแล้วก็เลิกเลิก ดีป่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามันจะให้ไฟยังไงอะตกนี้เหรอ เตรียมตัวจัดการเอง
มาให้ไฟ monster ให้ไฟ monster monster
อ๋อ นี่คือคนไม่ไม่ใช่ monster นี่คือคนมันไม่ใช่ monster มันคือคน และมันไม่ใช่ monster ด้วยจะบอกให้นะ
ไอ้ดอ ไอ้น้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อ โดนฆ่าเลยยังจะมาเล่นต่ออีกจะเล่นต่อใช่ไหม พี่แมนธนูนะพี่แมนธนูนะพี่แมนธนูพี่แมนธนูเอ้ยตกไปตกไปแล้ว เออเออตกไปอีกตกไปอีกตกไปอีก ตกไปอีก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 ตาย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 เรียบร้อย ได้มาแล้วนะหนึ่งคิว
อีเตอร์สกอร์แค่หนึ่งอันเอง
จะยิงจะยิงจะยิงหน่อยดิ เอ็ม ซี คอมพิวเตอร์
เอ็ม ซี คอม
บ๊ายบายคอมมึงจะคอมหรือเปล่า กูอยากถามมึงอย่างเดียวคือมึงจะคอมเปล่ามึงจะคอมไหมล่ะ เรียบร้อยไอ้นั่นไอ้นั่นยิงธนู
ลิดดูคนข้างล่างก่อนว่ามันตายหรือไม่ตาย
เออเอ้ย มีใครอยู่ข้างล่างอีกไหม ถ้ามีข้าจะจัดให้ ดอกสุดท้าย เปล่าไม่ต้องดอกสุดท้ายแล้วกูกูยิงอย่างเดียวตีอย่างเดียวเว้ยตีอย่างเดียวเว้ย มีวิ่งหนีทำไมเพื่อนมันไม่ดีนะเอือ อยู่โดนเคียวเลยโดนคิวโดนคิว มันอยู่ฝั่งไหนเดินอยู่
คิวกดคิว
เออเอออีบ้าอีบ้าอีบ้า ผมติดอันดับที่สามอีกแล้วเหรอ
อะไร
เอ๊ะต่อไป Build of Snowman
You build a snowman
นะมาดูกัน
ใครสร้าง snowman ได้เยอะมากที่สุดคนนั้นชนะ
เออแล้วมันให้สร้างยังไงอะมาดูกันนะผมลงมาทุงเนตเทมมา ใช่ไหมเนี่ย
อยากรู้ว่าโกงได้หรือเปล่า
โกงไม่ได้นะ ลองคลิกให้ดูเลย เฮ้ย
เลสอันแรกอย่าลืมตบฟักทองด้วย
อันเดียว หลายๆอันเลย
หลายๆอันตบฟักทองหลายๆอัน
มันไม่จำเป็นว่าจะต้องมันต้องมีไม้ด้วยปะ
ไม่เลสมา
เออสร้างมา
สร้าง snowman หนึ่ง สอง
ฟักทองฟักทองเอามา
สาม
มึงยังทุบไม่ได้อีกเหรอไอ้สตีฟโอ้ โง่จังเลย
ลิสเก็บฟักทองให้ได้เยอะๆแล้วสร้างทีหลัง
เอา เราขอแล้วกันเอา อันนี้เราจองอะ อ่าอะไรวะ อ่าพอมึง
อ่าเหลวะ อ่าเหลวะ
อีกอันเดียวอีกอันเดียวอีกอันเดียวแล้วเลิก อื้อเรียบร้อยกี่ตัวแล้ววะ
ได้หก
เหลืออีกกี่ตัวแล้ววะน่ะ
ลิสวิธีของเลเมื่อเล่นเกมนี้ก็คือ
เหลือ
เก็บสโนว์กับเก็บ
ฟักทอง
ฟักทองเอาไว้ เมื่อได้เยอะๆ แล้วค่อยต่อ
ทุบไม่ได้อีก
ไปเอาฟักทองดิ เดี๋ยวก็มีคนมาแย่งหรอก
หยิบได้เลยแปะเอา มันยังไม่ได้วางเลยแม่งอะไรวะ โอเคนะถือว่าเป็นมินิเกมที่สนุกไหมฮะตามทุกคน
Goodbye นะครับ สวัสดีครับ